ยังไงก็ตามเนี่ยยังมีลุ้นนะครับที่ราคาทองคำจะเด้งกลับหรือมีการดีดตัวกลับให้แนวต้านเป็น Gold Spot เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หนึ่งเก้าแปดแปด เนี่ยเป็นระดับสูงสุดของตัวราคาทองคำในเดือนกรกฎาคมครับถ้าทองเกิด breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวไปได้ที่เราคุยกันว่าทองเป็นทิศทาง
อืม
sideway down เนี่ยจะหมดไปเลยนะครับทองจะขยับแล้วก็ปรับขึ้นไป สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบีมภัคมลสายขุนทศกับรายการ Wealth Me Please ค่ะ รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกข้อมูลการลงทุนที่น่าสนใจกันค่ะ อี พี นี้นะคะบีมจะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์ของราคาทองคำค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคามันอาจจะปรับลดลงไปบ้างทำให้นักลงทุนเนี่ยแอบหวั่นใจ แล้วก็มองว่าแล้วแบบนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ยังกดดันราคาทองคำอยู่ค่ะ วันนี้นะคะเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับคุณวรุต รุ่งขำ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Future จำกัด ไปพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แชมป์
ครับสวัสดีครับคุณบีครับ
ค่ะพี่แชมป์คะอยากให้พี่แชมป์อัปเดตสถานการณ์ของราคาทองคำตอนนี้นิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเริ่มเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทาง sideway down นะครับณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าจีนเองมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาย่ำแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้นะครับประกอบกับจีนมีการประกาศในส่วนของมาตรการการควบคุมหรือกำหนดโควต้าในการนำเข้าทองคำครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้การบริโภคทองคำซึ่งจีนเป็นผู้บริโภคทองคำอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับมีสัญญาณของการชะลอตัวลงแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนเบาลงครับ
อืม แล้วแบบนี้ค่ะ ในอนาคตทิศทางต่อไปมันน่าจะเป็นยังไงอะคะ
ครับถ้าเราดูจากปัจจัยพื้นฐานใช่ไหมครับเราพบว่าแรงกดดันเนี่ยมาจากทางฝั่งจีน
อืม
ถ้าแรงกดดันจากทางฝั่งจีนจางหายไปจีนหยุดซื้อทองคำแล้วกลับมาซื้อทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามองว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวหรือมีโอกาส rebound ขึ้นมาได้ครับนอกจากนี้นะครับเศรษฐกิจจีนที่ย่ำแย่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยถ้ามีสัญญาณหรือมีทิศทางฟื้นตัวเติบโตมากขึ้นก็น่าจะทำให้มีแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งลุ้นครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางฝั่งจีนถ้าทางการจีนเองมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากพอมีการอัดเงินหรือเติมเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ ก็มองว่าน่าจะทำให้มีปริมาณเงินบางส่วนเนี่ยไหลกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำนอกจากนี้นะครับในช่วงปลายปีเนี่ยมีลุ้นนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะหยุดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งนี้เนี่ยการดำเนินการนโยบายการเงินหรือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม นี้จะเหลือการประชุมอีกสามครั้งครับ
ค่ะ
ก็คือเดือนกันยายนเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับตลาดให้น้ำหนักไปที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมแล้วก็อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในช่วงต้นปีหน้า ถ้ากระแสดังกล่าวเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นชัดเจนมากขึ้นหรือนักลงทุนเริ่มเชื่อในลักษณะดังกล่าวนะครับก็จะทำให้มีแรงซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะพี่วรุฒคะที่คุยกันเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องของจีนกับเรื่องของเฟดมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่นักลงทุนเนี่ยยังยังต้องติดตามอยู่อีกอะ
ครับนอกจากนี้นะครับปัจจัยที่จะกลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเนี่ยก็คือประเด็น dollar derealization ครับก็คือการด้อยค่าหรือการ drop ค่าลงของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเราจะเห็นนะครับว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ในส่วนของธนาคารกลางต่างๆยังคงสะสมหรือถือครองทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่ามองว่าในอนาคตถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงดอลลาร์เนี่ยอาจจะถูกลดความน่าสนใจหรือถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับการร่วงลงของดอลลาร์จะกลับมากระตุ้นให้ทองคำในอนาคตมีโอกาสปรับตัวหรือมีโอกาส พุ่งขึ้นไปในส่วนของตัวราคาทองคำได้นะครับนอกจากนี้ครับมีการคาดการณ์ว่าภาพโดยรวมหรือเศรษฐกิจโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะเผชิญกับความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวครับดังนั้นถ้าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับมีสัญญาณหรือมีทรายอะไรบางอย่างที่จะทำให้นักลงทุนเชื่อว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยกำลังเกิดขึ้นในฝั่งสหรัฐดอลลาร์กำลังจะด้อยค่าลงในอนาคตธนาคารกลางต่างๆเนี่ยกลับมาเพิ่มทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศปัจจัยดังกล่าวจะเป็นปัจจัยระยะกลางระยะยาวเลยนะครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสค่อยๆปรับตัวขึ้นหรือค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
พี่แชมป์คะแบบนี้ค่ะเออนอกจากปัจจัยนอกประเทศแล้วเนี่ยในประเทศเราล่ะมีอะไรที่ยังแบบต้องเฝ้าดูกันบ้าง
ครับต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทนะครับส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำในประเทศเหมือนกันครับทางนี้เนี่ยเราคุยกันว่าทองคำต่างประเทศมีการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาแต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่าห้าเดือนใช่ไหมครับแต่ว่าทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ของไทยเนี่ยหรือราคาทองไทยแทบจะไม่มีการอ่อนตัวหรือไม่มีการย่อตัวลงมาเลยเพราะว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือระดับ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับการอ่อนค่าของเงินบาทหรือเงินบาทยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงเนี่ยหรือเราเรียกกันว่าเงินบาทอ่อนนะครับเป็นปัจจัยทำให้ทองในประเทศเนี่ยยังคงทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงปีนี้ทองไทยขึ้นไปไฮ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับณปัจจุบันเนี่ยแม้ว่า Gold Spot จะอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะแต่ทองไทยก็ไม่ย่อเลยเพราะว่าเงินบาทที่มีการค่อยๆอ่อนค่าหรือค่อยๆขยับอยู่ในระดับสูงเนี่ยเป็นปัจจัยบวกหรือปัจจัยสนับสนุนในส่วนของตัวทองในประเทศอย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์การเมืองของไทยเนี่ยเป็นหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของเงินบาทครับดังนั้นเนี่ยแนวโน้มหรือสถานการณ์การเมืองที่มีการเลือกตั้งไปแล้วกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้จริงหรือมีความชัดเจนจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังค่าเงินบาทที่มีการกลับมาแข็งค่าและอาจจะทำให้ราคาทองในประเทศอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาได้เหมือนกันครับ
พี่แชมป์คะแล้วในช่วงที่ราคาทองคำอ่ะมันปรับฐานแบบนี้แนะนำการลงทุนยังไงดีอ่ะ
ครับในช่วงที่ทองคำเริ่มถูกขายลงมานะครับอย่างแรกเลยเราอาจจะต้องดูจังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองเริ่มหยุดลงตรงนั้นถือว่าเป็นไซน์หรือเป็นสัญญาณที่ดีในการเข้าไปซื้อทองคำนะครับหรือว่าถ้าเราไม่แน่ใจว่าทองคำจะหยุดลงแล้วหรือยังนะครับก็อาจจะอาศัยจังหวะที่ทองย่อตัวลงมาตามแนวรับทางด้านเทคนิคหรือตามสถิตินะครับในการเข้าไปเก็บทองคำอย่างเช่น
อืม
Gold Spot หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่นแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ประมาณ สามหมื่น บาทถ้วนต่อบาททองคำนะครับระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นโซนในส่วนของการน่าเข้าเก็บสะสมทองคำ
พี่แชมป์คะอาจจะต้องขอกรอบราคาทองคำจากช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีอะค่ะพี่แชมป์ให้กรอบแบบต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ดีอะค่ะ
ครับตอนนี้นะครับอาจจะจับตาจังหวะที่ทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าคิดจากเงินบาทณปัจจุบันเนี่ยประมาณ สามสิบห้าบาทยี่สิบ สตางค์ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นแปดร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับแต่ว่าถ้ารับดังกล่าวรับไม่อยู่จริงๆ
อืม
ไปลุ้นที่ระดับต่ำสุดของปีนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทยเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น บาทต่อบาททองคำนะครับยังไงก็ตามเนี่ยยังมีลุ้นนะครับที่ราคาทองคำจะเด้งกลับหรือมีการดีดตัวกลับให้แนวต้านเป็น Gold Spot เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หนึ่งเก้าแปดแปดเนี่ยเป็นระดับสูงสุดของตัวราคาทองคำในเดือนกรกฎาคมครับถ้าทองเกิด breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวไปได้ที่เราคุยกันว่าทองเป็นทิศทาง
อืม
sideway down เนี่ยจะหมดไปเลยนะครับทองจะขยับแล้วก็ปรับขึ้นไป สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เลยแต่ถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยก็จะแกว่งอยู่ในกรอบในทิศทางซึมตัวลงก็มีโอกาสที่จะเห็นทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาได้เข้าซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเมินเป็นราคาทองไทยประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงระดับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำหรือประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทก็ยังมีโอกาสลุ้นหรือมีโอกาสได้เห็นอยู่ครับยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่เป็น GetGold ตอนนี้เนี่ยซื้อขายทองคำมูลค่าแค่หนึ่งร้อยบาทต่อบาททองเท่านั้นนะครับถ้าเป็นนักลงทุนรายย่อยแล้วเห็นทองย่อลงมาเยอะๆแล้วอยากจะเก็บทองมีเงินแค่ร้อยเดียวก็ซื้อทองกับ YLG ได้แล้วครับ
อืมค่ะและนี่ก็เป็นมุมมองเรื่องของราคาทองคำแล้วก็คำแนะนำการลงทุนที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่แชมป์มากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะและวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ